ใช่
ผู้นำทางแสงสว่าง
ใช่เราจะเป็นเจไดกันดีกว่า
รู้ป่ะ lightsaber ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะในหนังภาคไทย
Lightsaber ไม่รู้เหมือนกัน
กระบี่แห่งแสง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ lightsaber กระบี่แห่งแสง อันนี้มันชื่ออะไร beam sword นะฮะดาบดาบดาบไอ้นี่
เออ
ไปก็
lightsaber ไงเขาบอก saber แปลว่าอะไรวะ saber แปลว่ากระบี่ light แปลว่าแสงกระบี่แห่งแสง
อ๋อ กระบี่แห่งแสง
เทบอเทบอ
สุดยอดมากเลยใครแม่งตั้งชื่อวะเนี่ย ใครแม่งตั้งชื่อวะเนี่ยปิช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 
ฟิชฟิชฟิช
ปิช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 โอ้โหแม่งยังโหดเลยแดช
ฟิชฟิช
ไปช่วยพี่ทูก่อนแป๊บเฮ้ยจบ โอ้นี่นี่นี่ฟันมั่วมั่ว
คนหรือปืนกล
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมโหดมาก อ๋อ
ก็เหมือนกัน
เฮ้ยจุบ
นี่ผมก็ฟันรัวๆเลย
จุบอ้าว นี่คืออ้าวนี่
อ่าอ่าจะได้จะได้จะได้ใช่ไหมจะได้ฉันรู้ว่านายคือเจได
โอ้ ตายเบยตายเบย
นายไม่ตายหรอกจิตวิญญาณของนายอยู่กับเรา
เราจะไปหานาย เอื้อ <laughs> พี่ทูตาย
ด้วยจิตใจอันแรงกล้า
ไปเลยพวกจงทะเยอทะยาน
ให้เหมือนจิตใจของฉันเลย
ความเร็วสูง ด้วยใจมันใจของฉันเลยสีแดง นี่นี่ นี่ไอ้สีแดง ไอ้สีแดงนี่เขาเรียกชื่อพวกพวกว่าอะไรนะพี่ดู
Dark Side Dark
Dark Side อ๋อแล้ว Blue Side
Side Side Dark Side Dark
Side แล้วแล้ว Blue อ่ะแล้ว
Side
Blue ทีม Blue
บู บูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะในหนังนี่มันจะมีเป็นจักรวรรดิกับปฏิวัติ
อ๋อ
สองอย่าง เออ
เรียบร้อย point
เรายึดเรายึดจุดแรกแล้ว
เรายึดละ ใช่เรายึดจุดแรกแล้ว
สุด ยอด
แล้วนะนะจุดแรกปุ๊บเราต้องไปยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่คือตอนนี้ มาริโอมาริโอทรูโตร มาริโอทรูโตร
มา ตรง
เอ้ยจ้ะปิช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 เดี๋ยวเราตีไม่โดน
โอ้ โอ้พวก dark side อ่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอฉันหน่อยเป็นไง
แปนแปนแปนมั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 น เออ
ตายบ่
ไม่ตายไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตาม
ปิช หาความฝันปิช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 
หกล้มคุกคานเท่าไร
อุ้ยแม่งวิ่งอย่างเร็วอ่ะแม่งวิ่งอย่างเร็วอ่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้
ใช่กด skill แล้วท่าสามมันจะในตรัส
ใช่เออ
เหมือนกดเหมือนเล่น Fast อะ
เออใช่เร็วมากเลย
Fast เจ็ดดูยัง
ยังไม่ได้ดูอย่า spoil
เร็วไวมาก
ดูยัง
ยัง
ยัง <laughs> แม่งลงเต็ม
ขนาดว่าทั้งโรงมันฉายแต่ Fast เจ็ดยังจะเต็มอีกเหรอ
ใช่ยังเต็มอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้รู้สึกยังไม่เต็มไม่เต็มแล้วมั้ง
แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดล่ะ
เออใช่นั่นเดี๋ยวแม่งทยอยกันดูหรือว่าไอคนที่แบบดูแล้วอยากดูอีกอะไรเงี้ย อยากเจอพอลอีกก็มาดูมาดูต่ออะไรเงี้ย
อยากเจอพาว
ใช่จะพราวเรา
ตาย
ไม่ต้องห่วงไปแล้ว Dash ปริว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดียวกันเองด้วย
แป๊บกดนอตแป๊บแหม
อ่า
แอนจาพนม
ผม เฮ้ยจะปิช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 ดักไซดักไซเจ้าดักไซเจ้าตกสิปิ้ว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 
ยังไม่กินกินเจียงอีก ดาร์กไซหรือไซที่ดาร์กโอ้โหมันกดนอต
เขาไซที่ดัก
มันกดวิ่งใส่
ไม่ต้องห่วงผมโหดมาก ปิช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  เฮ้ยอย่าเออ ตายอีกแล้ว
อยู่ไหนแล้ว
ตายห่าไปเลย
จิ้ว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 
โอเคแมน ไปเลยพวก
เจโดโคลามาช ฉันฆ่าได้หนึ่ง
น้ำตาจะไหล
เออเออมันโอ้โอ้แหลกปิงขึ้นปิงขึ้นตายเลย
โอ้แมน
Holy shit man
Holy freak
โอ้ยโบก man
ปิ้ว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 ดักไซเจ้าสยบแทบเท้าของข้ามันมีสามดาบแต่ผมมีดาบเดียวไม่ต้องห่วงผมโหดมาก
สามดาบ
นี่นี่โอ้
สามดาบ สามสอง
โอ้โอ้ โอ้ชิบหายจะตายห่าแล้วเดี๋ยวหน้ามืดตาลายรู้สึกโดนแฟด
โอ้โหใครจะเป็นลมใช้เย็นเตรก
เห็นเย็นเตรก ใช้
คู่กับโคนาฟ
ครีมโทนับ เดี๋ยว
ตายอีกแล้ว
เราต้องผสมซีมาโรชั่นลงไปด้วย รา พมาริโอ พุตโรโอเคนี่เลยโดน
พลูโต
เฮ้ย
พลูโตคือดาวอังคารไม่ใช่คือดาว
พุตโร
ดาวดวงดวงหนึ่ง
อุ้ยนี่ผมช่วยยิงสนับสนุนใครไม่รู้สนับสนุนไปไงงั้นแหละ
ยิงไปเลย
ปิ้ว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 มันไม่ตายว่ะแม่งเวรกรรมเฮ้ย
และ จะพาแก
สตีฟมาช่วยจักรวาล <laughs> เช็ดแค่
สตีฟมาช่วยจักรวาล
เฮ้ยเจ้า สีแดงไอ้สีแดง ปิชปิชปิช
โอ้โหฉันจะตาย
ปิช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 
ไอ้ฉันฆ่าได้หนึ่งตัวก่อนตาย
โอ้แมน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 โอ้แมน
ฉันหนีไปพัก คอยสนับสนุนอยู่ไกลๆไอ้ฉันยิงโดนด้วย
โอ้ อืม ดัชบรา
เอ๊ฉันฆ่าได้หนึ่งตัวแหละ
บรา เออตายห่าเลย
จะเต็มละ เฮ้ยทำไมเลือดมันเต็มเร็ววะ
เออใช่ มันอยู่ดีก็เมื่อกี้เหลือหัวใจหนึ่งมันเต็มปุ๊บเข้าไปตายเอือ ไป
เย่
โอเค
เพราะเราเป็น เพราะเราเป็นเจได
เราเป็นเจไดปิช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 อุ้ยแม่งปืนมันแรงไปไหม
ไอ้เทอร์เลน
เรียบร้อย ย่า
เรียบร้อย
เข้าไปเลยพวก ปิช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 
ตายซะแล้ว
เออ
เอื้อตายเลย
อยู่ดีๆก็ตายโคตรงงเลย
อย่าไปงง เราต้องบวกให้ถึงที่สุด
ต้องบวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายอยู่ตรงไหน
ข้างหลัง
มันมาช่วยแล้ว
ข้างหลังไปเลย ราบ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 ราโอ้โห พี่ทูแม่งโหดว่ะแม่งเข้าไปฆ่าเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ขอกดนอนแป๊บ
โอ้ยพี่ทูตัวนี้ตัวนี้ปิ้ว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 อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห
อยู่ไหน อุ้ยฉันโดนยิงตูดใจเย็น
โอ้แมน
คอมแมน
ดัช เรดปิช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 เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นายเหลือเลือดแค่สี่สิบห้าระวังตายด้วย
ไม่ต้องห่วงผมโหดมาก
โอ้ใครยิงฉัน
มันยิงมั่วไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องห่วง
กดนอตเข้าไปแล้ว
จงไปเลย
คือบาซูก้าอยู่ใช่ไหม
จงไปปิชปิช Dash
ฉันปาดาบเลเซอร์ไม่โดนใคร ปาอีกทีหนึ่งไม่โดนใคร
อ้อ
ปาอีกสักรอบหนึ่ง
แหลกอีกแล้ว
ไม่โดนใคร
ราบ
ยอดของความเฟล
ราบเป็ด ราบไก่สเตปมาช่วย
ไม่ฉันฆ่าได้ด้วย
เฮ้ยเลือดเท่าไหร่หกสิบอ่ะ โอ้แมน
ไหนดูเลือดด้วยไม่ตาย
รู้สึกแหลกอีกแล้ว เออ
หายแหลกยัง
ยังไม่หายเลยเน็ตยังอยู่สามขีด
เออกินยาแล้วพักผ่อนบ่อยๆจะได้หาย
โอเคเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปซื้อมากิน <laughs> ขอตัวยาด้วย
ว่าตัวยา
มันจะหาย มันจะหายแหลกไหมเนี่ยไป
ไวอาก้า
ไว้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกินนั่นบ้าเลย
ตัวนี้รับรอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คึกทั้งคืน
เดี๋ยวนะ
<chuckles>
โอ้โหขอบ
ดาบเลเซอร์ฉันหาย
เดี๋ยว คือโยนไปมันไม่กลับเลยเหรอ
มันมันหาหาเจ้าของไม่เจอ
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โยนไปแล้วมันหาทางกลับไม่ได้
โอ้ ไปเลยแมน ไปเลย เราจะไปช่วยพวกของเรา พวกของอ้าว
อ้าว <chuckles> นายนาย
มันวิ่งได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
แก๊สหมดแก๊สหมด
แก๊สหมดเติมแป๊บ
แก๊สหมด
เฮ้ยข้างหน้าต้องไปช่วยเร็วเฮ้ยห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เราต้องเอามันคือตัวอะไรนะไอ้ที่ที่มันเดินเดินเนี่ย
อาร์ ทู ดี ทู
อาร์ ทู ดี ทู ทำไมชื่อแม่งเรียกยากจังวะ ไอหุ่นกระป๋องอะ
เฮ้ยมันดังมากเลยนะสมัยตอนที่มันยังเป็น
อ๋อ
Star Wars อะ
อ๋อมันอัจฉริยะเหรอ
มันเป็นหุ่นที่ ปลดล็อกประตูเหี้ยอะไรก็ได้ทั้งนั้น
<laughs> คือแม่งสารพัดมากใช่ไหม
นายต้องไปดูนายต้องกลับไปดูมันสนุกมาก
เหมือน เหมือนโดเรมอนเลยวะ
ใช่มันเหมือนโดเรมอนแล้วเวลามันพูดมันจะพูดแบบจึ๊ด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 เสียงเสียงเป็นคอมพิวเตอร์
จุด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 นี้คืออะไร ไปเลยบริช ครับ เฮ้ยเราต้องมาจุดนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราต้องมาจุดนี้
ใช่แล้วอุ้ยอุ้ยสีแดง
เราต้อง
ดักไซด์อ้ออยู่ดีก็ตาย งงมาก
อยู่ดีๆก็มีแต่น้ำตา
ใช่มีแต่น้ำตา มีแต่น้ำตาพระ
เอ้ยระวังมันจะโดดลงมาแล้ว
เอาปืนยิงไปยิงปืนไปปิ้ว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 มัน
ลงมาสิ ปิ้ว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 เย่
มันยิงไม่โดนปะ มันยิงไม่โดน
เคยเจอเปล่า ซี หกสิบ no scope
ยิงมันยิงมัน ยิงมันเข้าไป
ยิงยิงยิง
ทะลุทะลวงไป
เฮ้ยมึงมาหลบอะไรตรงนี้ มาหลบอะไรตรงนี้ดักไซ
เฮ้ย ไอ้ดักไซไอ้ดักไซมันถือปืน นี่ไอ้พวกกบฏไอ้พวกกบฏ
เรียบร้อย โอ้
นี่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 ไปเร็วๆดิเดินเร็วๆหน่อยไม่ได้เหรอเฮ้ยไอ้หาขาก็มี
ไซ นี่นี่นี่
เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยยังเดินช้าอีก
เย้
ไปเลยโอเค
แล้ว
yeah man ไปเลยพวกอ้าวตายห่าทั้งนั้นแหละ
Holy shit man ทำไมยิงไอ้ตัวนี้ไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเน็ตหนึ่งให้ตายเหอะโรบินให้ดิ้นเถอะโรบิโอ
Holy โอ้โห
แร่ ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเน็ตเพิ่มอีกสักสองขีดได้ไหม อ่า
ได้แบ่งไปเลย
ไปเลยพวก
แบ่งไปเอาพลังเน็ตจากฉันไป
ออกไปเลยเน็ตอัพโหลดส้นตีนมาก
เน็ตอัพโหลดส้นตีน <chuckles>
ส้นตีนมากอ่าเฮ้ยเดี๋ยว
ฉันเห็นนายหัวส้มๆ
เดี๋ยวจะชนะแล้วพวกบวกอีกบวกเข้าไปเออดีมากมาตกแล้ว
บวกบวกบวกเข้าไปโต
ไม่เออ you dead you die ไอ้เหี้ย
อยู่เดท
กระโดดตก ตายอนาถมาก
ตายยังไงตกโลกใช่ไหม
ตกโลกใช่แล้วโหตายสิบค่าหกโอ้ my goodness โอเค
โอ้ my god
ไปเลยแดดไปชง มาช่วยแล้ว เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god
อ๋ออ๋อ อ๋อยิงก็ก็ยิง <chuckles>
โอ้ยให้ตายเหอะ
สงสัยสงสัย โอ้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 
เฮ้ยเดินเข้าไปอีกนิดนึงไปทะลวงฐานมันเร็ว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 อันนี้มันปลดล็อกประตูอะไรก็ได้ใช่ไหม
ไปไปตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
อย่าอย่าอย่าล่าไนกา
อ่า
What the fuck
อ่า อย่าอย่าระในกา
ไปเร็วๆไปเร็วๆพวกโอ้
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสาวแม่งทำเองเลยเหรอ
sound effect ทำเองครับประกอบเองประพันธ์โดยล้อเล่น